สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ตอนแรงๆครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงมีงัวครับงัวแม่ลูกครับแม่ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับ เพศเป็นเพศดำดำอมชมพูครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองนี่ครับ อายุ สามเดือนครับพี่น้องครับสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับหน้าหนาย่นๆเลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้ยลูกครับต่างย่านครับเบิ่งเนี่ยครับเป็นเพศเมียครับหนังหนาครับเป็นตาหักครับ ราคาเบาแห้งครับห้าหมื่นหกพันเท่านั้นครับพี่น้องครับห้าหมื่นหกพันครับ เอาไปเลยครับราคาเบาๆครับ แม่หนังหนาโพนใหญ่ครับ เบิ่งครับช่วงท้ายครับ เมื่อนี้บ่าวตึงได้บรรยากาศครับอยู่สนามหน้าบ้านครับเพราะว่าคอกอังครับ งัวเต็มนะครับเมื่อนี้ครับก็เลยมาถ่ายอยู่เดินนี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องครับ โคมแม่ลูกครับหก ห้าหมื่นหกพันครับพี่น้องครับห้าหมื่นหกพันครับ เล็บดีคอขาดีครับทกถอนบ่มีครับ ที่สำคัญคือโอ้หนังหนาแห้งครับลูกครับ ใครสนใจครับตัวนี้ครับ เอาไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับงัวโคมแม่ลูกครับ จะน้อยแม่ก็ขึ้นนะครับ ลูกสองเดือนเกือบสามเดือนแล้วครับ อุ้ยหนังหนาแห้งครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ พอซื้อแห้งครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ ห้าหมื่นหกพันครับไก่ไก่บ่าวตึงมีรถรับส่งครับพี่น้องครับ โทรมาเลยครับ คืนนี้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับบ่าวตึงรอรับสายอยู่ครับ แม่ครับเป็นงัวไทยกลางครับโคนใหญ่ๆครับ บือเรื่องย่านๆครับนมจีเต่าครับทกถอนบ่มีครับ โอ้ยลูกงามแห้งครับพี่น้องครับ หนาปืดเลยครับลูกครับ เบิ่งครับถึงเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ ว่าอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เนื้อหนังดีครับงัวตัวนี้ครับ แม่ลูกครับ ลูกเป็นลูกเป็นลูกผสมโตมากครับอุ้ยหนังหนาครับ เบือเรื่องตานย่านๆครับเบิ่งช่วงท้ายครับเงาหางใหญ่ๆครับลูกครับเป็นลูกเพศเมียครับ จักน้อยแม่ก็ขึ้นแล้วครับเลี้ยงอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ โอ้แม่ลูกครับราคาเบาๆครับห้าหมื่นหกพันครับพี่น้องครับ นมสีเต้าครับถกถอนบ่มีครับ แม่ทองอ่างใหญ่ๆครับเป็นงัวเลี้ยงง่ายครับงัวแนวนี้ครับ บ่มีจอยครับพี่น้องครับงัวแนวนี้ครับเป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับคอขาดีครับ สีแดงอยู่ครับสีแดงอยู่ครับอันนี้อย่าค่ำนะครับบ่าวตึงทายช่วงค่ำครับ ช่วงหกโมงแลงครับเพิ่งได้งัวมาครับพี่น้องครับ ก็เลยฟ้าวมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ งามครับงัวโคมนี่ครับห้าหมื่นหกพันครับ ราคานี้โทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ พร้อมส่งครับพี่น้องครับไกลๆครับ ไกลๆครับโทรมาถามได้ครับ สามารถ เบิ่งครับพี่น้องครับ อู้งามแห้งครับโคมนี่ครับห้าหมื่นหกพันครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับคืนนี้ครับ แม่อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ ลูกเกือบสามเดือนครับโอ้หนาแห้งครับลูกครับงามครับงัวโคมนี่ครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับโคมนี่ครับบือลึงย่านๆครับ แม่หนังหนาลูกหนังหนาครับ เพศดำอมชมพูครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ โอ้แม่โพนไงครับ เป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกสองครับ เป็นงัวลูกสองครับ อนาคตเพิ่นยังอีกไกลอยู่ครับ เพิ่งน้ำกันไปยาวๆครับ โอ้ยลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ หนังหนาครับงัวโคมนี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ ห้าหมื่น หกพันครับพี่น้องครับ เบิ่งครับนมซีเต้าครับ มีติงโอ้มีติงหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับซ้ำเม็ดข้าวโพดครับซ้ำในมะขามนี่ครับ บ่เป็นหยังครับเลี้ยงลูกดีคือเก่าครับพวกนี้ครับลูกครับ เบิ่งลูกครับหนาปึดเลยครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ การย่างของเพิ่นครับเอาไปเขาข้อครับพี่น้องครับ อุ้ยย่างวันหมูครับเบิ่งนะครับ ย่างเก่งครับงัวสองตัวนี่ครับ งามครับ